สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่าเราจะเช็คยังไงนะครับว่าภาคจ่ายไฟของแอมป์รถยนต์ AB เนี่ยจะจ่ายไฟได้กี่แอมป์นะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ power amp แล้วก็ power รถยนต์นะฮะอ่าอันดับแรกเลยนะฮะเราจะต้องดูวงจรข้างในก่อนนะครับนี่ผมขันน็อตออกแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงภาคจ่ายไฟนะครับ ก็จะมีหม้อแปลงนะฮะจะสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือภาคจ่ายไฟของวงจรนะครับ เราก็ไล่มาตั้งแต่จุดต่อแบตเลยนะครับ นี่นะฮะ power นี่นะครับ นี่นะฮะกาวรีโมท B บวกนะครับ จุดแรกเลยนะฮะที่สังเกตง่าย ๆนะครับ ก็คือตัวฟิวส์นะครับนี่นะฮะยังไงนะครับ ภาคจ่ายไฟก็จ่ายกระแสไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฟิวส์เขากำหนดมาว่าถ้าเกินนี้ก็คือฟิวส์จะขาดนะฮะอย่างเช่นตัวเลขที่เขียนอยู่ฟิวส์ก็จะเขียน สามสิบห้า นะครับ นั่นก็แสดงว่าวงจรนี้นะครับจะกินกระแสไม่เกิน สามสิบห้า แอมป์นะครับจะเป็นไปได้ตั้งแต่ สิบ แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ จะประมาณนี้นะครับ และหลังจากฟิวส์แล้วนะฮะก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นไดโอดนะครับ ซึ่งไดโอดตัวนี้นะครับเขาจะมีไว้เพื่อป้องกันการต่อกลับขั้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อกลับขั้วไปก็ไดโอดตัวนี้ก็จะช็อตนะครับ ก็จะเป็นตัวไม่ให้วงจรภาคจ่ายไฟพังนะฮะเขาจะต่อไว้ก็คือเอาขาแอโนดเนี่ยต่อกับ ground นะครับ แล้วก็ขาแคโทดเนี่ยต่อกับไฟบวกว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันการต่อไฟผิดขั้วนะครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเราต่อบวกเข้าลบลบเข้าบวกเนี่ยไดโอดตัวนี้ก็จะช็อตลง ground นะครับฟิวส์ก็จะขาดนะฮะและเบื้องต้นเราก็รู้แล้วนะครับว่าภาคจ่ายไฟของแอมป์จิ๋ว class AB บอร์ดนี้นะฮะจ่ายกระแสยังไงก็ไม่เกิน สามสิบห้า แอมป์นะครับ เพราะว่าฟิวส์เขาจำกัดกระแสไว้อยู่แค่นี้นะครับ จุดที่สองนะฮะเราจะรู้ลึกลงไปอีกนะฮะเราก็ต้องดูที่ power MOSFET switching นะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้เขาจะมี power MOSFET อยู่ ก็ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น step up boost converter เพิ่มไฟไปเลี้ยงอ่า power transistor ภาคขยายนะครับ บอร์ดนี้จะใช้ power MOSFET อยู่ สี่ ตัวเป็นเบอร์ ห้าห้า เอ็น เอฟ ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคการทำงานของตัว power MOSFET กันนะครับสำหรับ power MOSFET อ่า ห้าห้า เอ็น เอฟ ศูนย์หก นะครับเขาจะเป็นชนิด N channel นะครับ ทนแรงดันอยู่ที่ หก โวลต์นะครับ แล้วก็ทนกระแส ไอ ดี เอส นะฮะ ก็คือขา drain ไปหาขาซอสอยู่ที่ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ครับและนี่ก็คือข้อมูลภาคจ่ายไฟของ power amp นะฮะ ครับไหนๆก็แนะนำภาคจ่ายไฟแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มเติมในส่วนข้อมูลของภาคขยายกันนะครับ ซึ่งภาคขยายของ power แต่ละบอร์ดเนี่ยอาจจะใช้อุปกรณ์ต่างกันนะครับ บางบอร์ดอาจจะใช้เป็น power MOSFET นะครับ แล้วก็บางบอร์ดอาจจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ อย่างเช่นบอร์ดนี้จะใช้ทรานซิสเตอร์สองตัวนะครับในการขับแต่ละ channel นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ บี หกหกแปด แล้วก็ ดี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำสเปคของตัวทรานซิสเตอร์สองตัวนี้นะครับตัวแรก บี หกหกแปด นะฮะจะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี นะครับอัตราทนกระแสสูงสุดอยู่ที่ แปด แอมป์นะครับและก็ทนแรงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับกำลังวัตต์ของเขาเต็มที่อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะฮะครับตัวต่อไปนะฮะเป็นตัวขยายสัญญาณซีกบวกนะครับก็คือเบอร์ ดี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ จะเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับทนกระแสอยู่ที่ แปด แอมป์นะครับแล้วก็ทนแรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์และก็กำลังวัตต์ในการขับนะครับก็คือ แปดสิบ วัตต์นะครับ ครับและนี่ก็คือแนวทางการวิเคราะห์นะครับและก็เทคนิคการหาข้อมูลนะครับว่า power amp บอร์ดนี้นะครับ มีความสามารถที่จะจ่ายกระแสภาคจ่ายไฟเนี่ยจ่ายได้อยู่ที่กี่แอมป์กี่โวลต์นะครับและก็กำลังวัตต์สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอย่างเช่นที่เขาเขียนไว้ก็คือ สองพันสองร้อย วัตต์เนี่ยจริงหรือเปล่านะครับเราก็ดูจากข้อมูลที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้นะครับหวังว่าคงเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนนัก DIY ที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ